คนที่คอยแซะคุณอุ๊งอิ๊งก็ดีแซะคุณทักษิณก็ดีแซะเพื่อไทยและรัฐบาลทั้งหมดมาโดยตลอดเนี่ยป่วยจิต พยายามที่จะวนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้ เห็นคุณทักษิณเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเห็นรัฐบาลทำอะไรแล้วโอ้โหมันจะเป็นจะตายเนื้อเต้นเส้นกระตุกย้ำแม่งอยู่นั่นแหละ มันป่วยจิตไงจิตมันวิปริต จนขั้นวิปลาส ติดลมทักษิณ และผมเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่โหวตให้คุณเศรษฐา พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณ เป็นรัฐบาล ผมพ้นจากเรื่องเหล่านี้ ปีที่สามถ้ารัฐบาลแรงขึ้นปีที่สี่รัฐบาลโอ้โหมีผลงานโดดเด่นมากขึ้น ไปไปมามาเนี่ย พรรคประชาชนไม่ถูกยุบ ก็เหมือนโดนยุบโดยประชาชนเหมือนกันเพราะผมว่าที่จะได้เลือกแบบถล่มทลายแบบเก่าเนี่ยไม่มีทางผมเชื่อว่า คนที่ทำงานการเมืองอย่างคุณทักษิณ จะ สามารถ กอบกู้พรรคเพื่อไทยให้กลับมายิ่งใหญ่
ล่าสุดบทบาทคุณทักษิณก็จะเห็นว่ามีความสำคัญมากๆมีการเริ่มปราศัยแล้วในรอบ สิบแปด ปีก็เห็นลีลาเลยโอ้โหเขาบอกก็คนมาต้อนรับเยอะแยะอาจารย์มองบรรยากาศการเมืองตอนนี้เป็นยังไงแล้วแล้ว power คุณทักษิณตอนนี้เอ๊ะมันจะเด่นกว่านายกไหมฮะหรือไงฮะ
อาจารย์ว่าคุณทักษิณจะเป็นจุดขายของเพื่อไทยมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยพลังประชาชนรวมทั้ง ไทยรักไทยทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยจุดขายเขาคือคุณทักษิณ มันก็คงไม่ได้ต่างอะไรกับก้าวไกลที่มีคุณธนาธรคุณปิยบุตรรวมทั้งคุณพิธา คุณจะสังเกตว่าผู้นำของเขาตอนนี้คุณเท้งเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่จุดขาย เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำของพรรคการเมืองคุณสังเกตมาในอดีตนี่ ใครที่จะโดดเด่นนั้นจะต้องเป็นจุดขายของพรรค เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทักษิณเป็นจุดขายและประชาชนยังนิยมชมชอบ และคุณทักษิณนั้นขณะนี้คดีต่างๆทั้งหมดที่มีอยู่ ศาลก็ตัดสินและก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษมาแล้ว ในการได้รับการพระราชทานอภัยโทษนั้น เขาให้เอาความรู้ความสามารถประสบการณ์เนี่ยมารับใช้ประเทศชาติและประชาชน ไม่ได้หมายความว่าคุณทักษิณได้รับการอภัยโทษมาเสร็จแล้วก็นอนเลี้ยงหลานอยู่บ้าน มันก็ไม่เป็นไปตาม พระบรมราชโองการนะอันนี้ผมคิดแต่ในขณะเดียวกันตัวคุณทักษิณเองเนี่ยเมื่อมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อะไรที่ทำได้เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ต้องทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังอายุก็เจ็ดสิบห้าแล้ว ผมว่าการรับใช้ประเทศชาติประชาชนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นการออกมาอย่างเต็มตัวตัวจริงเสียงจริงขับเคลื่อน ผมว่าย่อมดีกว่า ที่จะให้คนอื่นหรือลูกนั้นไปแสดงบทบาทเพราะคนที่เขานิยมชมชอบคือตัวคุณทักษิณและตัวคุณทักษิณเป็นพลังดูดต่างๆที่จะศูนย์รวมทั้งการบริหารจัดการในเรื่องที่จะประสานกับใครต่อใครทั้งพี่น้องประชาชน ผมจึงมองว่าเป็นเรื่องปกติและก็เป็นเรื่องไม่แปลกแต่อย่างใดและความเป็นพ่อเป็นลูกของนายกรัฐมนตรี ผมว่ายิ่งชัดเจนมากกว่าบุคคลอื่นเสียอีก
คนก็เลยตั้งคำถามแล้วเดี๋ยวมองมองข้ามช็อตนะฮะเรื่องการครอบงำมันจะยิ่งหวาดเสียวขึ้นไหมฮะ
คือแล้วแต่จะมองนะแต่ผมคิดว่าในทางกฎหมายเนี่ย ควบคุมครอบงำชี้นำเนี่ย กฎหมายเขากำหนดว่าแค่นั้นยังไม่พอ ทำให้พรรคการเมืองนั้นขาดความเป็นอิสระ หรือสมาชิกของพรรคการเมืองหรือสสเนี่ยเขาขาดความเป็นอิสระ ถ้าคุณทักษิณกระทำถึงขนาดนั้นเนี่ย ผมว่าอย่างนี้ พรรคเนี่ยน่าจะโดนลงโทษและรวมทั้ง ถ้าไปดำเนินการไปสั่งการไปเป็นแสดงความ อะไรใหญ่โต มากกว่าคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเนี่ยผมว่าอย่างนั้นเนี่ยมากไป เพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าทั้งคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยและสมาชิกพรรคต้องหาความพอดีให้ตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นไหมให้ได้ แน่นอนในอดีตคุณจะสังเกตได้สมัยที่คุณบรรหารถูกตัดสิทธิ์คุณสุวัจน์ถูกตัดสิทธิ์ถ้าจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคุณทักษิณตอนนี้ เพียงแต่ เขาไม่ได้มีพลังแรงเหมือนคุณทักษิณคุณทักษิณเวลาทำเหมือนกับคนอื่น จึงมีคนที่พยายามจับจ้องมองดูและประเภทที่เกลียดคุณทักษิณเข้ากระดูกดำยังมีอยู่เยอะจึงพยายามดำเนินการทุกเรื่องในขณะที่คุณบรรหารก็ทำแบบนี้คุณ สุวัจน์ก็ทำแบบนี้แต่ไม่เห็นมีใครทำอะไรนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยคนที่คอยแซะคุณอุ๊งอิ๊งก็ดีแซะคุณทักษิณก็ดีรวมทั้ง แซะเพื่อไทยและรัฐบาลทั้งหมดมาโดยตลอดเนี่ย พวกนี้ มันเหมือนกับคนที่ มีอารมณ์ค้าง วนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิมๆไม่ยอมที่จะก้าวหน้าหรือไม่ยอมที่จะก้าวข้ามต่อเรื่องใดๆของความขัดแย้ง พยายามที่จะ วนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้ เห็นคุณทักษิณเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเห็นรัฐบาลทำอะไรแล้วโอ้โหมันจะเป็นจะตายเนื้อเต้นเส้นกระดูกคุณเนื้อเต้นเส้นกระตุกคุณสังเกตดูในหน้าจอ บางคนนี่แหกปากแหกคอด่าแบบเอาเป็นเอาตาย น้ำลายฟูมปาก นะแล้วบางคนโอ้โหไม่รู้ขุดแต่เรื่องสมัยไหนสมัยไหนมา ผมเอง คนหนึ่ง ซึ่งนั่งสังเกตแล้วก็เฝ้าดูอาการของคนพวกนี้ และผมเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่โหวตให้คุณเศรษฐา พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณ เป็นรัฐบาล ผมพ้นจากเรื่องเหล่านี้ แล้วก็หันกลับมาดูคนพวกนี้ แล้วก็เห็นว่าเขาจะมีอาการเนี่ยประมาณสักหกอย่าง ดังต่อไปนี้หนึ่ง ป่วยจิต สองวิปริตทางอารมณ์ สาม ติดลมทักษิณ สี่หากินอยู่กับความขัดแย้ง ห้า ตะแบงทุกเรื่อง หก ขุ่นเคืองความปลองดอง มันมีอาการแต่ละอย่างดังต่อไปนี้ คือป่วยจิตเนี่ยคือย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเรื่องเดิมๆเรื่องของคุณทักษิณก็ย้ำคิดย้ำทำทั้งที่มันผ่านมาแล้วสิบปีห้าปียี่สิบปี กูก็ยังย้ำคิดย้ำทำเอาเรื่องใหม่มาผสมเรื่องเก่าเรื่องเก่ามาผสมเรื่องใหม่ย้ำแม่งอยู่นั่นแหละ มันป่วยจิตไง วิปริตทางอารมณ์ คือมันเป็นอารมณ์ของความเกลียดเข้ากระดูกดำไม่ใช่เรื่องเหตุผลมันเป็นอารมณ์ล้วนๆและพวกนี้จะมีอารมณ์เสียตลอดเวลาเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเห็นคุณทักษิณที่ออกงานออกการ อารมณ์บูดเกิดทันทีนะ ไปไปมามาเนี่ย จิตมันวิปริต จนขั้นวิปลาส คุณสังเกตคนที่จัดรายการในโซเชียลต่างๆตาจะขวาง ปากเปิกน้ำลายมันเหมือนอาการของเหมือนหมาบ้า เนี่ยผมถึงบอกพวกนี้วิปริตทางอารมณ์ ติดลมทักษิณ คือไม่ได้ไปไหนเลยคุณรู้ไหมว่า พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นคนหนึ่งทำการปฏิวัติคุณทักษิณเขาก้าวข้ามแล้ว พรรคเขา ไปรวมอยู่กับคุณทักษิณทั้งๆที่เขาเป็นคนปฏิวัตินะเขาไม่ได้ติดลมแล้วเขาก้าวข้ามแล้วกปปสคุณเอกนัฏ คุณวิทยาใครตะใคร ที่เขาเคยเป็นแกนนำระดมคนห้าล้านสิบล้าน เขาก็ไปกอดคอกันแล้ว เขาไม่ได้ติดลมแล้วเขาก้าวข้ามแล้วประชาธิปัตย์ ก็มารวมอยู่ด้วยกัน ทั้งหมดเหล่านี้แม้แต่สวคราวที่แล้วเขาก็บอกให้โหวตคุณ ทักษิณ เห็นไหมเขาไม่ได้ติดลมเขาไปไหนแต่ไหนกันหมดแล้วไอ้พวกนี้ ยังไม่ได้ไปสระบุรีเลี้ยวขวาอะไรเลยยังติดลมอยู่แค่นั้นนะ ติดลมอยู่กับเรื่องทักษิณติดลมอยู่กับห้าปีสิบปีไม่ได้ไปไหนเลย หากินอยู่กับความขัดแย้ง พวกนี้ถ้ามันไม่ทะเลาะกัน ไม่ตีกัน ไม่ด่าทอกันมันรู้สึกชีวิตมันเฉา ถ้าบ้านเมืองมันทะเลาะเบาะแว้งหาเรื่อง อะไรก็ได้ให้คนมันเห็นต่างกันทะเลาะกันเพราะตัวเองเคยเป็นแกนนำในการปราศัยเป็นแดงบ้างเป็นเหลืองบ้างเป็นกปปสบ้างไอ้พวกนี้เด่นดังมาจาก การชุมนุมการประท้วงการทะเลาะเบาะแว้ง ยังมีอารมณ์แห่งความขัดแย้งดูหนังแอคชั่น หนังดราม่าแม่หยัวรู้สึกไม่ถึง มันชอบหนังที่มันทะเลาะกันนะ แล้วก็ตะแบงทุกเรื่อง แปลว่ารัฐบาลจะทำดีเกือบเป็นเกือบตายนะก็หาเรื่องด่าอยู่นั่น ถ้าเกิดพลาดไปหน่อยอุ้งอิงพลาดไปนิดนึงโอ้โหเอาลูกมาวิ่งหน้าสนามเอาบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นของตระกูลมึงหรือไง มาวิ่งกันหน้าสนามเอ่อที่ทำเนียบรัฐบาลแค่นี้แหละ หรืออะไรพลาดอะไรหลุดอะไรนิดอะไรหน่อยพวกนี้ ด่าแม่มทุกเรื่องเรียกว่า บิดตะแบงทุกเรื่อง ขุ่นเคืองความปลองดอง เห็นเขาปลองดองรักกันประชาธิปัตย์มาร่วม พรรคต่างๆมาร่วมแดงเหลืองมาร่วมโอ้ ทนไม่ได้ ไม่ยอม รู้สึกอื้อด่าทุกคน ที่เขาต้องการความปลองดองความรักความสามัคคี เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ ยังมีอยู่ในสังคมและเป็นคนที่มีอารมณ์ตกค้าง ผมเรียกว่าพวกหมาเห่าหลังโรงลิเก ลิเกเขาเลิกกันแล้ว เขาไปแสดงที่อื่นแล้วไปแสดงเรื่องใหม่แล้ว แต่หมานั้นยังหลงกับเศษอาหงอาหารที่หลังโรงลิเกเขาเคยหว่านเคยสาดให้กินก็ยัง เห่าห้งห้งยังนึกว่าลิเกเล่นอยู่เรื่องเดิมและเขายังแสดงอยู่ ก็ เป็นเรื่องน่าสงสารครับ
อย่างการที่เอ่อชวนไปกินมาม่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้า มันก็ชัดเจนโอ้โหหัวหน้าพรรคอะไรต่างไปกัน มันก็เอ๊ะตกลงใครเป็นนายกบางคนเขาก็ตั้งข้อสงสัย
ก็แน่นอนผมว่าต้องยอมรับ ไม่ต้องมาปิดกันหรอก ผมว่าการปิดไปก็ไม่ได้ประโยชน์ ก็คุณทักษิณน่ะต้องยอมรับว่าเขา มีพลังในการประสานจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็อาจจะยังไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกับใครดังนั้นเนี่ยตัวเขาเองในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองก็อาจจะขอพ่อก็ได้พ่อช่วยหนูหน่อยนะฮะก็อาจจะเป็นเหตุในการที่จะเชิญพรรคการเมืองมาพูดคุยปรึกษาหารือแล้วในขณะเดียวกันลูกก็อาจจะต้องอยู่ด้วยเพราะแน่นอนในทางการเมืองและการบริหารประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ลำพังหัวหน้าพรรคซึ่งมีอายุพรรษาขนาดนี้ประสบการณ์น้อย ก็ย่อมจะต้องอาศัยพ่อที่มีบารมีในการที่จะพูดคุยปรึกษาหารือด้วยเหมือนผมเนี่ยอยู่ในออฟฟิศที่คุณเห็นเนี่ย ทนายความเขามีคดงคดีหรือมีคดีที่ผมรับมา ก็อดไม่ได้หรอกที่จะต้องขอร้องให้อาจารย์วันชัยและลูกผมเป็นหัวหน้าสำนักงานพ่อมาช่วยหน่อยมันก็ในทางการเมืองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ คนที่ไม่ชอบฝ่ายตรงข้ามก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้อย่างนี้มันครอบงำควบคุมชี้นำสั่งการไปทั้งหมดนายกรัฐมนตรีเลยดูว่าด้อยค่าด้อยราคาไปแต่ทั้งหมดเหล่านี้ผมว่าประเทศไทยน่าจะโชคดี อย่างน้อยที่สุด มีคนอื่นที่คอย support สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลนายกรัฐมนตรีถ้าจะว่าไปแล้วก็มือใหม่หัดขับ คุณไม่มีคนคอยช่วยคอยประคับประคองได้ยังไงก็เขามีพ่อ พ่อไม่ช่วยนี่ผมว่าใจดำเกินไปล่ะ
ถ้ามองข้ามก่อนเป็นเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจจะมีการควบรวมพรรคหรือเปล่าเพื่อเพื่อสู้กับส้มเนี่ยหมายถึงว่าเขาเรียกนะแดงมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ยังไงเพื่อไทย โดยคุณทักษิณผมว่าต้องใหญ่เพราะคราวที่แล้วเขามีบทเรียนแล้วว่าพลาดจุดไหน และเขาหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะต้องเอากลับมาให้ได้ภาคอีสานจะต้องเป็นฐานเสียงของเพื่อไทยเหมือนเดิมให้ได้ และที่สำคัญที่สุด คุณต้องยอมรับว่าขณะนี้เขาได้หนึ่งร้อยสี่สิบ แน่นอนกลุ่มคุณธรรมนัสคุณและไม่ใช่กลุ่มคุณธรรมนัสอย่างเดียวเผลอๆกลุ่มของคนเอกของพลเอกประวิตรก็สลายแน่นอนเพราะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผมว่าจบแล้วพรรคพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้ว คราวหน้าก็จบ เพียงแต่ว่าแต่ละคนนี้จะกลับไปที่ไหนนะฮะและผมก็เชื่อว่าเท่าที่มองดูหนึ่งพรรคนี้เลิก แล้วก็อาจจะ ไปอยู่กับซีกของเพื่อไทยหรือบางส่วนอาจจะมาอยู่ประชาธิปัตย์หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจ แต่ยังไงยังไงไปเพื่อไทยแน่นอนอ้าวประชาธิปัตย์ก็ยังประคับประคองอยู่แค่นี้ยังไงยังไงก็อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ที่จะมากหรือโตไปกว่านี้ไม่มีทางแล้วพรรคเล็กพรรคน้อยต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง รวมทั้งพรรคของคุณสุดารัตน์ด้วย ในที่สุด ก็ไปอยู่กับพรรคหลักกับเพื่อไทยเต็มเต็มสีแดงนะฮะ ก็เป็นสีน้ำส้มก็เป็นสีส้ม ก็เป็นการสู้ระหว่างสีแดงกับสีส้มเท่านั้นเองแล้วสีส้มมีอะไรน่ากลัวไหม ผมบอกว่านี่มาครึ่งปีแล้ว ยังไม่มีบัตรเด็ดและยังไม่มีบัตรยังไม่มีหมัดเด็ดและยังไม่มีหมัดอะไรที่มันฉมังฉมัง ลังแต่อยู่ต่อไปปีที่สามถ้ารัฐบาลแรงขึ้นปีที่สี่รัฐบาลโอ้โหมีผลงานโดดเด่นมากขึ้น ไปไปมามาเนี่ย พรรคประชาชนไม่ถูกยุบ ก็เหมือนโดนยุบโดยประชาชนเหมือนกันเพราะผมว่าที่จะได้เลือกแบบถล่มทลายแบบเก่าเนี่ยไม่มีทางเพราะอะไรครับ เพราะรัฐบาลที่คุณจะสู้หรือพรรครัฐบาลที่คุณจะสู้ไม่ใช่พรรคที่มาจากการรัฐประหาร ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่พลเอกประวิตร ทั้งหมดเป็นพรรคที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนคุณสู้ระหว่างเลือกตั้งกับเลือกตั้งคราวที่แล้วเงื่อนไขมันเอื้อก้าวไกล แต่คราวนี้เงื่อนไขไม่เอื้อ คราวที่แล้วแม้แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะมีผลงานดีเดย์ขนาดไหน เงื่อนไขมันก็เอื้อว่าเป็น คนที่ปฏิวัติรัฐประหารเผด็จการ แต่คราวนี้ คุณอุ๊งอิ๊ง คุณทักษิณเขาไม่ใช่เผด็จการกลับถูกปฏิวัติรัฐประหารเสียอีกดังนั้นผมยืนยันได้ว่าคราวหน้า พรรคเพื่อไทยจะโตขึ้นพรรคเล็กพรรคน้อย จะไปรวมกับพรรคเพื่อไทยและเขาจะคว้าภาคอีสานต่างๆทั้งหมดให้กลับมาเป็นฐานเสียงที่ยิ่งใหญ่ของเขาและแต่ละจุดแต่ละที่ตรงไหนที่พลาดไปห่างกันเท่าใด ผมเชื่อว่า คนที่ทำงานการเมืองอย่างคุณทักษิณ จะ สามารถ กอบกู้พรรคเพื่อไทยให้กลับมายิ่งใหญ่